สวัสดีครับ ผมนายพีรพันธ์พุ่มพันธ์กำลังศึกษาอยู่สาขาวิชานาฏศิลป์ศึกษา คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ครับ ผมเป็นตัวแทนมาจากเพื่อนๆชั้นปีที่ 3 วันนี้ได้รับเกียรติจากอาจารย์ในสาขาทั้ง 5 ท่าน มาให้ความรู้เกี่ยวกับรายวิชา วิพิธทัศนาล้ำค่าสืบศิลป์รักษามรดกไทย บูรณาการกับรายวิชาสัมมนาครับ ขอเชิญอาจารย์ทั้ง 5 ท่านได้เลยครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.จิตสุภวัฒน์ สำรารัตน์ประธานสาขาวิชานาฏศิลป์ศึกษา และอาจารย์ประจำรายวิชา การจัดการแสดงวิพิธทัศนา ในการจัดการแสดงวิพิธทัศนาครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งในโครงการ วิพิธทัศนาล้ำค่า สืบศิลป์รักษามรดกไทย ประจำปีการศึกษา 2567 ในการจัดการแสดงวิพิธทัศนาครั้งนี้ มีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักศึกษาได้เกิดกระบวนการเรียนรู้ เกิดทักษะและกระบวนการต่างๆ ในการจัดการแสดง เพื่อใช้ในการจัดการแสดงที่เกิดขึ้น และประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับนะครับ นักศึกษาจะได้รับองค์ความรู้จากคุณครูผู้เชี่ยวชาญนำไปพัฒนาต่อยอดในการจัดการแสดงและการเรียนการสอนในอนาคตต่อไป ในการจัดการแสดงวิพิธทัศนาครั้งนี้ จัดขึ้นในวันพุธที่ 5 มีนาคม 2568 ณ ห้องประชุมพนอมแก้วกำเนิด อาคารสุเมธตันติเวชกุล มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี
สวัสดีค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.วรรณวิภามัธยมนันท์อาจารย์ประจำรายวิชาการจัดการแสดงวิพิธทัศนาค่ะสำหรับรายวิชานี้นะคะ นักศึกษาก็จะได้ฝึกกระบวนการคิด วิเคราะห์ แล้วก็สังเคราะห์ เพื่อที่จะทำให้นักศึกษาสามารถที่จะคัดเลือกชุดการแสดงได้อย่างเหมาะสมกับศักยภาพของผู้แสดงค่ะ หลังจากนั้นนักศึกษาก็จะแบ่งหน้าที่กันแต่ละฝ่ายได้แก่ฝ่ายประชาสัมพันธ์ ฝ่ายคัดเลือกนักแสดง ฝ่ายปฏิคม ฝ่ายเวที ฝ่ายสถานที่ เพื่อที่จะทำให้นักศึกษาได้ฝึกกระบวนการบริหารจัดการการจัดการแสดงค่ะ ในรายวิชานี้นะคะก็จะทำให้นักศึกษาสามารถที่จะฝึกทักษะการเป็นผู้นำ การเป็นผู้ตามที่ดี และมีศักยภาพในเรื่องของการแสดงนาฏศิลป์ร่วมกับการจัดการแสดงได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันอาจารย์วิไลวรรณ ชลังการนะคะ อาจารย์ประจำสาขาวิชานาฏศิลป์ศึกษาค่ะ ค่ะสำหรับการจัดงานในครั้งนี้นะคะ เป็นการบูรณาการกับรายวิชาสัมมนาทางด้านนาฏศิลป์นะคะ เพื่อที่จะต่อยอดมาถึงรายวิชาวิพิธทัศนาในครั้งนี้นะคะ ที่จัดในตอนเบญญากายขึ้นหึงนะคะ ซึ่งในการจัดโครงการนะคะก็ได้ต่อกระบวนท่ารำนะคะในตอนเบญญากายขึ้นหึงในตัวละครสุวรรณกันยุมานะคะ ซึ่งเป็นการต่อกระบวนท่ารำที่ หญิงสองฝ่ายหญิงสองคนนะคะ ซึ่งเป็นเบญญากายแล้วก็นางสุวรรณกันยุมานะคะ ต่างจะเป็นที่รักนะคะของหนุมานนะคะ ซึ่งกระบวนท่ารำก็จะมีความท้าทายนะคะ ก็อยากจะให้ทุกท่านนะคะ ให้กำลังใจผู้แสดงนะคะ แล้วก็อีกฝ่ายอีกหน้าที่หนึ่งนะคะ ได้รับหน้าที่ในการต่อระบำนางกอยนะคะ ซึ่งชุดการแสดงชุดนี้นะคะ ก็จะเน้นในเรื่องของลีลากระบวนท่ารำที่ รำอย่างพร้อมเพรียงกันนะคะ เป็นความสวยงามนะคะของนางกอยเหล่าทั้งหลายนะคะ ยังไงแล้วนะคะ ก็อยากจะให้ทุกท่านนะคะ เป็นกำลังใจให้นักศึกษาทุกคนนะคะ ขอ ขอบคุณมากเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ อาจารย์จินจุธาสุวรรณคัมภีระค่ะ สำหรับกระบวนการถ่ายทอดในรายวิชานี้นะคะ นักศึกษาที่จะแสดงทั้ง 5 ชุด ก็ได้รับการถ่ายทอดจากคณาจารย์ทั้ง 5 ท่าน รวมถึงผู้เชี่ยวชาญทางด้านนาฏศิลป์ไทยที่ได้มาให้ความรู้ให้คำแนะนำรวมถึงฝึกปฏิบัติ ซ้อม การแสดงทั้งหมดนี้ทำให้นักศึกษาได้ฝึกปฏิบัติตนให้เกิดความชำนาญมากยิ่งขึ้น ในกระบวนการถ่ายทอดทั้งองค์ความรู้และวิธีการสืบสานภูมิปัญญาทางด้านนาฏศิลป์ไทย ถือได้ว่ามีความสำคัญมากนะคะ ทั้งการปฏิบัติมือ การปฏิบัติเท้า เทคนิคการลอยหน้า เทคนิคการย่ำเท้า ทั้งหมดนี้ล้วนแล้วแต่ ทำให้นักศึกษาได้มีความรู้มากยิ่งขึ้น ตกผลึกทางการปฏิบัติทางความคิด และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตการทำงานได้ค่ะสำหรับการทำงานของนักศึกษาที่จะต้องออกไปสอน ก็จะได้รับทราบถึงวิธีการถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับนักเรียนที่ตนเองได้ไปสอน ถือว่าครั้งนี้เป็นโอกาสที่ดีมากๆที่นักศึกษาจะได้เห็นประสบการณ์จากการถ่ายทอดของคุณครู และได้ฝึกปฏิบัติจริงค่ะ
สวัสดีครับ อาจารย์สิริวัฒน์ขำเกิดครับ อาจารย์ประจำสาขาวิชานาฏศิลป์ศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีครับสำหรับในการจัดการกิจกรรมในครั้งนี้นะครับ นักศึกษาก็จะได้มีประสบการณ์ในการสร้างฉากรวมถึงบริหารจัดการเวทีเปลี่ยนฉาก แล้วก็มีการจัดลำดับคิวนักแสดงต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเข้าออกของตัวละคร การเปลี่ยนฉากต่างๆ รวมถึงแสงสีเสียงเทคนิคต่างๆนะครับ นักศึกษาก็จะได้กระบวนการฝึกหัดตรงนี้เพื่อนำไปปรับใช้ในอนาคตด้วยนะครับ รวมถึงยังได้เกร็ดรายละเอียดเล็กๆน้อยๆในเรื่องของฉาก เช่น ฉากท้องพระโรงของ เรื่องละครชาตรีพระสุทนมโนราฉากเรื่องการแสดงโขนรวมถึงจะมีขนบจารีตในการวางฉากต่างๆที่นักศึกษาจะได้ด้วยกิจกรรมในครั้งนี้จึงเป็นกิจกรรมที่ดีที่จะทำให้นักศึกษาได้ฝึกกระบวนการเรียนรู้ต่างๆตรงนี้และนำไปใช้ในอนาคตได้ครับยังไงก็ขอให้มาชมการแสดงของนักศึกษาทุกคนด้วยนะครับ